สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง Molio XD นะครับผม โอเค คลิปนี้ผมจะมาแนะนำโปรแกรมอัดคลิปหน้าจอเกมกันนะครับผม แต่ไม่ใช่แอปเดิมแล้วนะ ไม่ใช่แอปไอสีฟ้าๆไม่ใช่แอปเดิมแล้วนะ อันนี้ผมจะเล่นแอปใหม่นะครับผม โอเค ไม่รอช้าเราไปที่ Play Store และไปที่ค้นหาแอปและเกมนะครับผม และพิมพ์คำว่าไป AZ Recorder นะครับผม เอ้ยไม่ใช่ AZ Screen Recorder นะครับผมตะกี้อะไรมันขึ้นมาแล้วนะ <laughs> โอเค นี่นะครับผม AZ Screen Recorder No Root นะครับผม ไม่ root นะครับผม เราอย่าเราช้าเรากดติดตั้งไปเลยนะครับผมโอเคโหลดเสร็จแล้วนะครับผม เราก็กดเปิดนะครับผม ชวับนี่และเราก็กดคำว่าอนุญาตตรงนี้นะครับผม อนุญาตตรงนี้นะครับผม นี่และเราก็กดวาดบนแอปอื่น กดเข้าไป กดกลับนะครับผม นี่นะครับผม โปรแกรมมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม นี่นะครับ โอ้ย นี่จะเป็นตัวอย่างนี้นะครับผม ให้เรากดไปที่ตั้งค่านะครับผม กดตัวมันก่อนนะ กดปุ๊บ แล้วกดไปที่ตั้งค่า มับ นี่นะครับผม เดี๋ยวเอาตัวนี้หลบก่อน โอเค มันจะเป็นตั้งค่าแบบนี้นะครับผม ตัวโปรแกรมมัน ความละเอียด ผมแนะนำนะ เอาที่ตรงนี้นะครับผม 1280 คูณ 720p นะครับผม มันก็เป็นความละเอียดของหน้าจอนะ อันนี้ก็ ถ้าเอาลงคลิปใน YouTube อันนี้มันก็เป็น 720p นะครับผม ความชัดนะครับ อันนี้ก็เป็น 1080p นะครับผม ความชัดนะครับผม ถ้าผมแนะนำนะ สเปคต่ำๆอ่ะ ให้แนะนำนี้ดีกว่า 1280 นะครับผม คูณ 720p ปุ๊บ มับเข้าให้ นี่นะครับผม จำนวนเฟรมต่อวินาที ถ้าใครสเปคแรงจริงให้กด 60 fps เลยนะครับผม ค่าสเปคต่ำๆจริงๆอ่ะ ให้ผมแนะนำ48 กับ 30 นะครับผม ถ้าใครแบบให้มัน render เองอ่ะ ให้กดอัตโนมัติเลย frame rate แบบอัตโนมัติเลย บางเครื่องมันอาจจะไม่รู้ไง ให้มันทำแบบอัตโนมัตินะครับผม bitrate นะครับผม ให้ผมว่าอัตโนมัติดีสุดแหละ อัตโนมัติเพื่อแบบมันรู้เครื่องเราไง สเปคเราจะได้แบบให้มันทำเองนะ ทำอัตโนมัติไป รูปแบบหน้าจออัตโนมัตินะครับผม ผมแนะนำเลยอัตโนมัติ อัตโนมัตินะครับผม อันนี้ก็อย่าแนะนำเลย ผมไม่แนะนำนะไอ้พวกเนี้ย อัตโนมัติดีกว่า เพื่อแบบหน้าจอใหญ่ๆแบบคงที่ของเราอะ ความเร็วของวิดีโอนะครับผมให้ตั้งเป็น disable นะครับผม อันนี้อย่าไปปรับอย่างอื่นนะให้ผมเนี่ย disable บันทึกเสียงเราก็กดเปิดไว้นะครับผมนี่กดเปิดไว้นะครับผม ซ่อนหน้าต่างบันทึกเมื่อบันทึกนะครับผม ผมแนะนำปิดไว้นะครับผมถ้ากดเปิดนะครับผมถ้าเราอัดมันจะเป็นอย่างนี้นะมันจะเป็นตัวอย่างนี้ ถ้าคุณชอบแบบเป็นอย่างนี้คุณก็กดเปิดไว้นะครับผม เอ้ยกด ปิดไว้ ถ้ากดเปิดมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมมันจะแบบอยู่หน้าจอเราอะ แล้วก็กด stop กดหยุดได้นะครับผมแต่ผม ไม่อยากมีอะไรแบบขวางหน้าจอผมก็กดปิดไป นับถอยหลังกดเปิดไว้นะครับผม ตั้งเป็น3วินะ เราจะได้รู้ไงเรา โปรแกรมมันอัดแล้ว3 2 1มันจะขึ้นตรงหน้าจอนะครับผม แสดงกล้องเรากดปิดไว้นะครับผม โอเคมีแค่นี้นะครับผมโอเคเราไปดูการ อัดหน้าจอกันเลย ผมจะทดสอบอันนี้นะครับผมมันเป็นยังไงนะที่ขวางหน้าจอนะครับผมนี่นะผมลองกดเปิดไว้ลองกดอัด นี่กดอัดนะครับผมลองกดอัดไป โอเคดูนะครับผม ปุ๊บ นี่มัน เอ้าต้องกดเปิดไว้หรือว่าผมขอโทษถ้าซ่อนหน้าต่างเมื่อบันทึกมันต้องเปิดไว้นะครับผมนี่มันจะซ่อนนะมันจะไม่มีอะไรขวางในหน้าจอเลย ถ้าเราจะกดหยุดนะครับผมให้เราเลื่อนมาและกดคำว่า stop นะครับผม ถ้าคุณแบบอยากหยุดเราก็กดหยุดนะครับผมกดหยุดตรงนี้นะกดหยุดตรงนี้นะ ถ้าเราแบบทำคลิปสอนเราก็สามารถวาดรูปได้นะครับผมกดตรงนี้กดตรงนี้นะครับผมโอเค ผมขอลบก่อนแป๊บนึง โอเคลบไป กดหยุดก่อนนะครับผม อันนี้คลิปที่เราได้นะครับผมดูคลิปกัน นี่ครับผมคลิปที่เราได้ โอเคถ้าไม่ซ่อนล่ะถ้าไม่ซ่อนโอเคเราลองไปดูกันถ้าไม่ซ่อนนะ นี่ถ้าไม่ซ่อนมันจะมีตัวนี้นะครับผม ถ้าคุณชอบแบบนี้คุณก็กดปิดได้นะครับผม นี่มันจะแบบ เราไม่ต้องเลื่อนบนอ่ะเรานี่เรากดตรงนี้เอาแล้วเราก็กดหยุดได้กดหยุด กด stop นะครับผมโอเคผมปิดเลย โอเคอันนี้คลิปที่เราได้นะครับผม นี่นะครับผม โอเค การอัดนะครับผมดูการอัดนะครับผม นี่นะ มันจะมีแบบ ถ่ายรูปกับอันนี้ครับอันนี้คือบันทึกหน้าจอนะครับผมอันนี้คือ live stream นะครับผมใครชอบแบบ live stream เกมเราก็กดนี่นะครับผมไลฟ์สด นี่เราสามารถไลฟ์สดได้ที่ทางเฟซ YouTube แล้วก็ Twitch นะครับผม ถ้า YouTube คุณก็กดเข้าไปนะครับผม แต่ผม ยังไม่สอนคลิปนี้นะ เดี๋ยวผมสอนคลิปหน้า โอเค เราคลิปนี้ผมสอนในการอัดวิดีโอก่อนนะครับผม การอัดวิดีโอเรากดตรงนี้นะครับผมปุ๊บ3 2 1อันนี้ที่ขึ้นแบบนี้นะครับผมเพราะผมอัดอยู่อัดคลิปอยู่นะครับผม มันจะเป็นขึ้นแบบนี้นะมันจะไม่ได้ยินเสียง นี่อันนี้เราอัดที่เรียบร้อยนะครับผม ที่ผมกดเปิดไว้เพื่อไม่มีไอ้วงกลมที่หน้าจอนะครับผม อันนี้เราก็อัดอยู่นะ โอเค ถ้าการปิดเราก็เลื่อนมาด้านบน แล้วกด stop นะครับผม นี่เราจะได้คลิปที่เราได้นะครับผม user ลองไปอัดดู user อาจจะชอบนะ มันมีทั้งไลฟ์สด ทั้งอัดคลิปด้วย โอเค ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์ให้ถึง 10 ไลค์ด้วยนะครับผม ฝากแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมสอนไลฟ์สด สอนวิธีไลฟ์สดนะครับผม บน YouTube โอเค ขอ 10 ไลค์ see you again บ๊ายบายครับผม
Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine.